เอาละครับผมก็7ฮัลโหลนะครับผมสวนสัตว์สวัสดีคนไทย ทุกคนด้วยอยู่ผม กับช่องไอหัวเขียวที่มันด่าผมนะไอเนี่ย วันนี้เราก็มาโปรโมทช่องนะมันให้ผมโปรโมทให้ผมก็จะมาโปรโมทนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องของเพื่อนผมนะครับผม ชื่อช่องนี้ก็ตลกนะ ผมเคยดูแล้วคลิปหนึ่ง ผมยังไม่ได้ขอเลยมันมาโปรโมทช่องให้ผมเลยนะ คือไอ้นี่ มันจะทำคลิปเกี่ยวกับตลกนะแต่ผมเปิดให้ฟัง ก็ตามที่ฟังนะผมว่ามันดูดยาแล้วมาอัดแน่นอนเลย โคตรเหี้ยเลยครับผม ก็อย่าลืมมาติดตามก็ด้วยนะ หรือไม่มันก็จะมาอัดคลิปกับผมก็ได้นะผม แล้วผมก็จะมาชวนมาเล่น Free Fire นะ ก็อย่าลืมมากดติดตามเยอะๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ